นี่ไงครับ งัดโอริงออกมา สงสัยแล้ว นี่เขาเรียกว่าซิมแตก ซิมแตกในตัวนี้จะมีซิมหนึ่ง ในลูกสูบเนี่ยจะมีซิม อันนี้ก็คือซิมกรอบนะครับ เอาซิมออกมา หนึ่งตัวซิมกรอบแน่นอนครับกรอบเปาะเลย นี่แหละปัญหานี่ดีนะที่เช็ค ตรวจเช็ค เอะใจเพราะถ้าไม่ตรวจเช็คเมื่อไหร่ที่ซิมกรอบและแตก นะครับและ ผงพวกนี้กระเด็นออกมาอยู่ ข้างผนังหม้อก็เรียบร้อยครับพัง เดี๋ยววางกล้องก่อน วางกล้องยังไงดีวะ แป๊บหนึ่ง จะเอาซิมอีกชุดหนึ่งออกมา เนี่ย ซิมชุดล่างทำงานมือเดียว แป๊บนึง เอาทั้งมือทั้งตีนเลย ก็เช้าอยู่ลูกน้องยังไม่มาทำงานกัน นี่เห็นไหมซิมหลุดมาด้วย นี่นะ ซิมมันจะมีที่โอลิงทั้งสองตัวเลย เนี่ย ซิมก็หมดสภาพแล้วเปราะ เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวดูแลให้ไม่ยากหรอกเดี๋ยวจบให้ได้